ขณะนี้ทีมแม็กอาร์ประชานุกูลว10ภายในจุดเกิดเหตุตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายราย
ช่วยเหลือเขาเรียกผู้ป่วยด้วย
CP ว2ว8
เรียกรถกู้ชีพรถ ambulance ปากท่อจากคุณรับแจ้งกู้ชีพปากท่อ25ที่เหตุและเป็น ขณะนี้ อยู่ระหว่างการลำเลียงออกมาจากพื้นที่เปลี่ยน ป่วยของเจ้าหน้าที่เสือไฟจำนวน3รายเจ้าหน้าที่เสือไฟ3ราย
ICP ได้รับแจ้งจาก on scene ICP ได้รับแจ้งจาก on scene
รถน้ำสนับสนุนเร่งรับสนับสนุนรถน้ำจากจังหวัดเข้าช่วยเหลือด้วย
แก้ไข สะดุดรถตามที่เกิดเหตุ
ICP จากพื้นที่ปากท่อเป็น
ปสองพื้นที่ปากท่อ
จากรถพยาบาล152คันเป็นช่วงนี้รถพยาบาล1รายของโรงพยาบาลปากท่อเป็น ยังไงเจ้าที่ผู้ป่วยแดงที่จะมาถึงแจ้งด้วยทราบ จาก on scene ช่วยการเปิด รถในตะปูนเปลี่ยน แต่นำผู้ป่วยราย20ออกเส้น89ให้เราช่วยเหลือออน แอเลียนปฏิบัติสุดฤทธิ์ โดยโรงพยาบาล15เป็น ICP จากพื้นที่ปากท่อเป็น เวลา 12:00 กู้ชีพประชานุกูลนำคนไข้
แดงหนึ่งรายถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องเป็นแดงหนึ่งรายเป็นช่วงนี้แดงสองรายว่า10รอสนาม แดงมาแล้ว หรือไม่ เปลี่ยน ให้สีแดงหนึ่งรายว่า10ยังเป็น กำลังถึงครับมาถึงแล้วเปลี่ยน ขณะนี้ ยังเหลือยังว10อีก3รายหน่วยกู้ชีพของ โรงพยาบาลขอรถในระบบ FR สนับสนุนอีก1คันเปลี่ยน ครับเปลี่ยน100ขอให้ ต้องถูกต้อง สองคันเปลี่ยน
เป็นกองทุนพัฒนาที่หนึ่งสองคันถูกต้อง
รถโนวาก็กำลังไปจุด marking เป็น
มีการอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่มีการอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ แจ้งอพยพแจ้งอพยพให้จัดสถานที่สถานการณ์แก้ไข
นะครับ R22 เผา110นะครับ ตอนนี้เป็น จุดประถมพยาบาล เกสร รับคนไข้สีเหลือง3รายนะเป็นรายแรก20 ปีแผล โดนบริเวณใบหน้านะเป็นคนไข้โคม่าสกอร์เต็มนะเป็นคนที่สองอายุ30 ปีมีต้นไม้ ทับขา